สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปาย สบายดี เอฟ ซี ที่หักแพงเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบอน สบายดียามสวยเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิม คลิปนี่เฮาก็สิพาพี่น้องรอเบิ่งเขาในนา
สบายดีพี่น้อง
จะสิไปทางเลอ
มาเลาะเบิ่งเขา เราสิไปหาหน่อไม้เลย เอาเขา อยากได้ตำนี้ไปส่งเด้
หึอัดก่อนจะน่ะไก่ลงมากินข้าว ใส่แนวอัดก็ได้
แต่ว่าบ่ต้องบ่ได้เกี่ยว
เป็นยัง เป็นยังสิบ่ได้เกี่ยว
น้ำมันทางออก
ฮะ
มันทางออก
ถ้าได้ซ้ำในเบิดทุ่งก็ห้วย ค้างเหล้าก็เตรียมค้ำไว้เลยแหละ
ท่านจะลองทำงานละ
อืม งามแต่แถวแคมบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ลงไปทางลุ่มนั่น
เพราะคือห่วงดำกับเดียวกันนี้
บุหลิว ก็จังว่าเขาอยากได้เขาอันนี้แหละไปห้องลุงเสี่ยงไงบอก
เออตามมา
ตอนมันออกมันสิเป็นลักษณะนี้นี่แหละ
อันนี้จะได้
เขาลุงเสี่ยงบ่แม่นเขาญาดอน
แบบนี้มันเสียง
จักเด้บ่ฮู้
คนละสั้นเลยนะนี่ สั้นกันได้
ก็แม่นอยู่เฮานี่เขาเจ้าลำลำละเฮ้ย เบิ่งที่ตัวเขาเจ้าดำหัวปีนี่
ลำหลายเลยกันสี่ห้ามื้อนั่น
ไป
เลือกไปเช็คความว่า เขา
สิเลือกเอาให้ได้
แต่ว่ามัน
ผลผลคือเก่าจะลงเมืองรถทางลุ่มพุ ปาดเขาไอ้มี นักหมากนักห่วงบ่ทันได้สุกเลยพี่น้องเอ้ยน้ำนมมันยังบ่แข็ง ร่วงแล้วนี่ต้นแล้ว ล่มงาม เขาเรางาม โอ้ยงัวอีเถาห้องหาลูกอำโบอำโบ เหลืองอลามเลยได้พี่น้องเต็มทุ่งแล้ว ทาอัน มันแดดนี่ก็โอ้ยบ่เกินอาทิตย์ดอกนี่เกี่ยวได้สบายเลยนี่เนาะ
จะน้อยอันจะน้อย พี่น้องที่ถามเขามาว่าพากันมาอยู่ที่เลยบ่ บ่ทันมาพี่น้องเฮามาส่องเบิ่งเขาซื่อๆ พาแต่ดำนาแล้วยังยังบ่ได้เห็นเขาเฮาก็สิมาเห็นนี่
พอตั้งแต่ดำแล้ว
อืม
ก็เมื่ออยู่พุ่นประจำ
อ๋อจะเลาะ
ที่เขาลุงมีนะ
เขา
หางห่วงน้อยของเรานะ
เนาะ
อ่ะ ห่วงนะห่วงน้อยห่วงสัน
เฮา
หากลายห่วง
นา
อืมนะงามนั้นเราใส่ปุ๋ยสอบหนึ่งเนาะหน้าหาให้บางที บ่งามมันหูไป
สอบละให้
สอบหนึ่งให้หาให้นั่น จำนี่ก็รู้แล้วเนาะเฮานั่นนี่
จำให้อีกเนาะ
อืม ถือว่างามอยู่แถวนี้นะแต่ว่าลงไปจากนี้เดี๋ยวพี่น้องลงจากนี้ลงไปนี่นะมันสิบ่งามเขานะแถวนี้นะงามเพราะว่ามันอยู่แคมป์บ้านอันนี้เขาญาดอน
ชนะของเพิ่นกันเนาะ
วาย
ไม่ไล่กันบ่
อืมยังไล่อยู่เที่ยงหมดแล้ว
นี่เจ้าต้องรุ่นแบบรุ่นอย่างนั้นเนาะ
อืมกำลังนะเลี้ยวลงไปอำลามเหลืองอลามนะแอนจี้กับลูกดวงพากันอนายุวานเนี่ยเป่งน้ำเป่งก็สิได้ล้ำอยู่ดอกบ่ได้อันนั้นดอกบ่ได้เบิดดอกเขาเป่งทางสูง
อ้าโอ้
นี่แค่นี้บ่อยากคือสภาพพี่น้องเอ้ยเบิ่งสังเกตครับ
อยากให้โลด
นี่แต่หญ้าแท้นี่นะ
ช่องทาง
อืมลงไปลุ่มแห้งเต็กหนูเอ้ย
ตามไปใส่ปุยลาย
ลายก็ลายแหละลายเสด็จนะลายไปโลด
เอาไว้เด้ห้องจะโดน
พี่เขาจะโดนงาม
เสมอ
อืม
มาเลยเนี่ย
เสมอจึดถ้าพ้นมามานะหัวยากได้นำเรากับตัวนี้นะยากสิเต็มกล้องได้นี่แต่พ้นมาเนี่ยนี่ก็หัวสบาย
เออให้ลืมพูดอะไรเกี่ยวนะ
เราเกี่ยวแล้วครึ่งหนึ่งคือว่าจักเรากู้ไปทางใดหรือว่าบ่ทันได้กู้ไปจักปีหน้าแก้มือใหม่เนาะพี่น้องเนาะปีนี้ถือว่าผิดพลาดแล้ว
จ้างเขามาดามโหลดสั่งเขาดำ
ผ้าพ้นสุลทานบ่เป็นใจปีหน้าจังว่ากันไหม
โอ้
ปีนี้
อยากมาเห็นดิ
ผิดพลาดเลยมันก็หยานะพี่น้องเอ้ย
บ่อยากมาเห็นบ่อยากเกี่ยวอีก
มาน้องตองแน่งเฮาว่าเบิดทงปีนี้ได้ว่างร้อยกระสอบนี่ก็ถือว่าดีใจแล้วปีนี้นะ
ท่านเจ้าว่าอันมันตายภาคอันตัวดำน้ำลังมันเป็นตัวดำน้ำลังอันเบิดที่
แตะก่อนก็ตายเนาะมันเป็นน้ำเข่าจังหนูข่อยจะว่าอยากเปลี่ยนสายพันธุ์นะ
เรื่องมันเลยค่ะ
ฮะอีเทิงมันงามมันเป็นยังไง
บ่เกี่ยวบ่เปลี่ยน
อีเทิงน่ะมันงาม
เป็นมันปีเขาก็เป็น
มวยยังไงอีเทิงน่ะมันพุ่นเด้เนี่ยให้นี่ฮะเอาพุ่นมาใส่ปานใดนี่ก็ยังบ่เห็นงามปานใด
เป็นมันปีเขาก็เป็นมีแต่เปลืองแล้วเนี่ยเนาะ
เอ้ยเพื่องร้ายกว่าเขาแล้วสุกเต็มทงแล้วพี่น้องรอให้แต่ฝนเซาก็เริ่มเกี่ยวได้แล้วแหละเนี่ยมันเหลืองเลยเหลืองใบไล่แหละภาษาบ้านเฮาเอิ้นว่าเขาเหลืองใบไล่แล้วบ่เพิ่นถามกัน
ขอออกมาวิ่งมา
เหลืองใบไล่แล้วว่าซั่น
อยากห้องหายเด้เนาะ
แถวพายได้ยังบ่ได้เป่ง เพราะว่าอันน่ะคอยว่าเสียกเอา
โน่นคือบ่ได้เป็นอะไร
คือกันนี่แหละนี่
โน่นนี่นะฮอดบ่ออกซ้ำนี่
บ่ออกแล้วนี่ตายคากกแล้วนี่
แม่ลูกเป๊ะ
ลงมาทางลุ่มหนูเป็นเรื่องดอกพี่น้อง
ลูกเป็นโน่นบ่ได้
ใครแน่แต่แค่แค่บ้านนั่นแหล้ว กับให้ได้เฮาค้นพุ่นมาใส่ดิเห็นบ่คือให้นี่ เฮาค้นพุ่นมาใส่นี่ใครแน่นี่ ให้ได้บ่ได้ใส่พุ่นละอาเกยแล้วแหละ
ไอ้บ้าพวกตัวนี้คือเรื่องจริง
หึ
ว่าพวกนี้คือเรื่อง ว่าถือว่า
หึ
ข้างหน้าเป็นสีเหลืองทองเลย ที่อวดไปเห็นเขาน่าจะเน้นเห็นเขา
ปลาเค็งนั่นรุ่นๆอยู่เนาะ แถวให้หน้าตัวน้ำเป่งน้ำนั่น
เนี่ยก็
ปลาเค็ง
เขาก็บ่งาม
หากบ่มีแนวใส่
มีแต่แนวปีนี่นะ
ประกอบเขาเมิดพี่น้องเอ้ย
เยอะแต่แนวบ่ดีปีนี้นะ พี่น้องเอ้ย
มรสุม
มาแต่บ้านมาเห็นเขาเขาบ่งาม อยู่ทางบ้านโน้นสูงว่ามีแต่เรื่องบ่ดี
ป่าบ่
เฮ็ดเบ็ดคือสิได้เนาะ
ได้อย่างนั้นเป่งน้ำลงมาโฮมปลาเค็งหลายอย่างวะ
น้ำเจ้าบ่ได้เป่งลงติ
ปลาสิเป่งเฮ็ดหยัง
ให้ปลาลง
อืม ยังตัวเทิงเขายังบ่ได้เป่งนี่ข้อยอยากเอาโต้งมาใส่ซะก่อนยังวะ เขาว่าเอาหญ้าขึ้นให้งัวเขาว่าสิเอาโต้งลงมาใส่เขาสิเป่งพาย เจ้าพันมาสู้ข่อย ลงมาพี่ อะยังเอาปลากระแยง
สู้กับเจ้าหน่อยขอยกับมือเจ้าก็มาเป็น
จะเอางัวขึ้นแล้วห้องอำโบอำโบอยู่งัวก็ได้แม่มันนะ จุกลงมากินหญ้าแล้วก็มาผูกไว้อยู่เดิน พอได้เล่มกอดๆแก๊ดๆ
วันกินก็ได้มาเอ่ย
หึมื้ออื่นเนี่ย จะค่ำมื้อนี้นะเจ็ดบ่
กำลังท้องหูพอแล้ว
นี่ตุพายนี่ก็สุกเบิดแล้ว ขนาดเป่งน้ำแห้งเหลืองกว่านี้ นี่ยังบ่ได้เป่งน้ำซื่อ
สุกแบบ ขอนเนาะ
หึ
ยังบ่สุกแต่เขาเขาดำน้ำลังซ้ำให้น่ะ
อืม
พังผู้เด้
ทางเทิงแห้งสุกแล้ว
ดำทำอีกไหน
อือ แห้งสุกกว่านี้แล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะ
อืม
ปีนี้ยังบ่ได้กินตำมะขามใส่กระปูเนาะ
อ๋อบ่ไหวกินตำตำมะขามซื่อยังไข่ได้ใส่กระปูน้ำติ ก็แซ่บอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
ฉันชอบกินอยู่
โอ้ยผักกะแยงก็ได้ งามขนาด ตัวน้ำพายนี่ก็บ่ค่อยงามปานใดดอก นี่แหละน้องนี่แหละอืม โถเสียงป่าบ่เวียบ่เวีย หายังเขียดจีน่าใส่เบ็ดเด้จัง เมื่อมือแรงก่อน มันจะมีเขียดจีน่าอยู่บ่อยู่พุ บ่เนาะ
น้องช่วยเนาะ
ตามน้องค่อยแมบแล้วเนาะค่อยมี
แต่เก่านะโอ้ลาย
ใส่เบ็ดนี่โอ้ขากปันยังเลยเนี่ย
แต่เว้นนะ
อืมใจน้องนะปลาคอ จะเจียวเลยแหละ
ลุงแล้วแม่
ฮะ
เมื่อแล้วลุง
เมื่อไหร่ เมื่อเช้านี้
อืมเมื่อวิทย์มาก
อืม
สองหลังลูกจำนี่แหละบ่
เออก็ซ้ำนี่นะเขาจะบ่กลัวเฮาอีกนำเรานะ
เอามันแดดเป็น
บ่หนูเราได้กล้าก่อนเฮาบ่หรือจั่งใด ฮะคือสุกไวแท้
คันของเฮาสุกแล้วอันคันสุกของเฮาสุกคัน เซลเซลเพิ่นสิมาเกี่ยวนะ
แม่นอยู่ดอกมันหัก
เสียแต่บ่มีอัน
มันบ่มีจังหวะเกี่ยวแล้วฝนตกจังซี่
แต่ว่าเกี่ยวก็เสียแต่บ่มีแนว เอ้าเขาจะมาเกี่ยวหาเซลเซลเนาะ
อืม
เสียแต่บ่มีแนวจ้าง
นี่ตกพาย
ขายข้าวเคี้ยวเนาะก็จ้างเกี่ยวข้าว เกี่ยวเขาแล้ว แล้วก็เอา
สุกคักแล้วตัวนี้นะ บางดอนก็สุกแห้งบางดอนก็สุกค่อย
มันสุกแนวใดโอ้
สุกบ่เสมอออกมันฝนตกอยู่เนาะอำลาพระจากไว้เพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องที่ติดตาม ที่เข้ามาเบิ่งที่เข้ามาชม ขอบคุณขอบคุณหลายๆขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อพี่น้องเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำบายดี